สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรหัสเขาเราเท่ EP ที่ 463 นะครับผมก็สำหรับ EP นี้นะครับทุกคนพี่จะเป็นแรงแกนปลอมตัวเป็น GM ไปปักธงในย่านคนชิลนั่นเองนะครับผมก็สำหรับ EP นี้นะครับทุกคนจะแต่งตัวตามนี้ไปเลยนะครับก็จะเป็นชุดใหม่นะครับที่ยังไม่เข้าเซิร์ฟเป็นชุดกระต่ายนั่นเองซึ่งนะครับที่แต่งตัวชุดนี้ไปก็จะได้เนียนๆเนาะเพราะว่าปลอมตัวเป็น GM เข้าไปไง GM ใส่ชุดที่ยังไม่เข้าเซิร์ฟเข้าย่านคนชิลโอ้โหอย่างตึงและก็ครับวันนี้ก็ไปแบบแรงแกนเช่นเคยตามนี้นะครับผมและก็ครับสำหรับวันนี้ครับพี่ก็เปลี่ยนชื่อแล้วนะครับทุกคนเป็น GM ออสหมู่7นะครับและก็ครับตอนนี้ครับพี่ก็ปลอม clan เป็น clan GM แบบว่าเนียนๆเลยนะครับทุกคนเห็นไหมเป็น clan GMTH นะครับผมโคตรเนียนบอกเลยนะฮะและก็วันนี้ก็อยู่ rank Grand แต้ม 16,381 เนาะเป็น rank Grand ระดับ 2 นั่นเองนะครับทุกคนและก็เซตการแต่งตัวก็มี 2 ชิ้นนะครับเป็นชุดกระต่ายเนาะเป็นชุด Candy Bunny นะครับชุดนี้ยังไม่เข้าเซิร์ฟนะครับและก็จะเป็นตาสกอร์ปิโอตานี้ก็ยังไม่เข้าเซิร์ฟเช่นกันนะครับทุกคนโคตรตึงบอกเลยนะฮะ GM เนียนๆนะฮะโอ้โห GM ปลอมนะครับทุกคน GM เกนั่นเองนะครับทุกคนตึงเหลือเกินนะฮะโอ้โหแหมปลอมตัวเป็น GM ใส่ชุด GM ด้วยโอ้โห ครบชุดนะฮะโคตรเนียนไม่รู้ว่านะเข้าโซนไปนี่จะเป็นยังไงนะฮะทุกคนรอลุ้นเอานะครับแล้วก็วันนี้ท่าทางก็มีตามนี้นะครับผมเป็นท่าปักธงนะฮะหลักๆเลยขาดไม่ได้นะฮะแล้วก็ท่าถ่าแรงแกน แล้วก็นะครับเป็นท่าทอมสันนะครับอันนี้พี่ก็อัพเต็มแล้วนะครับทุกคนหล่อเท่เหลือเกินนะฮะแล้วก็ครับต่อไปเป็นท่า AN94 ตึงๆเลยนะครับทุกคนตึงๆตึงๆแล้วก็ครับต่อไปก็เป็นท่านี้เลย ท่า M4 นะครับผม แล้วก็ครับจะเป็นท่าฟาร์มัส แล้วก็ท่าลูกซองนะครับ
Nope.
แล้วก็ปิดท้ายหล่อๆกับท่า MP5 นะครับทุกคนตามนี้เลยเนาะสำหรับท่า skin ปืนพี่เอาแค่พวกท่าใหม่ๆไปนะครับทุกคนท่าเก่าๆไว้ EP หน้าเนาะแล้วก็ครับสำหรับวันนี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับผมขอบคุณครับไปทุกคนเดี๋ยวเรานะครับผมไปเข้าย่านคนชิลปักธงกันเลยดีกว่านะครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับทุกคนไปกันเลยครับทุกคน let's go ปิ้ว โย่ทุกคนตอนนี้ครับผมก็มาอยู่ในโซนแล้วนะครับโอ้โหห้องนี้นะฮะคนเยอะมากนะครับ24คนเลยนะครับผมโอ้โหมีแต่คนตึงๆเลยอ่ะเราแอคหน่อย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 นี่จัดไปโอ้โหอุตส่าห์กลับมา run วงการ Free Fire ทั้งทีต้องแอคให้คุ้มนะฮะแอคให้คุ้มนี่จัดไปเบิ่มเบิ่มคือลือคือลือเลยนะฮะ นี่อือหือโอ้ยมีคนนั่งดูมันมีคนนั่งเบิ่งเหรอมีคนนั่งเบิ่งเหรอฮะนั่งเบิ่งเหรอเฮ้ยนั่งเบิ่งอย่างนี้เราต้องปักธงแอคแล้วไหมอ่ะ เฮ้ยนี่แอคอ่ะอีกทีนึงอีกทีนึงโอ้โหด้านหลังมีท้าแบบ2-2กันด้วยว่ะเฮ้ยตึงนะตึงนะ ผมอยากเล่นบ้างแบบอยากโดนท้าอยากโดนด่าตอนนี้จริงๆแบบไม่ได้โดนด่าในโซนนานแล้วว่า คิดถึงบรรยากาศแบบโอ้โหบรรยากาศเก่าๆอะไรเงี้ยทุกคนมาทุกคนเราปักธงแอคก่อนเลยละกันนะครับผมห้องนี้อยากตึงอยากตึงโชว์ของใหม่หน่อยโอ้โหอะไรของใหม่อ่ะไม่มีของใหม่เว้ยมีแต่ที่ตัวนั่นแหละที่เป็นของใหม่อ่ะ มาทุกคนเราปักธงแอคหน่อยละกันนะครับผมมาครับ1 2 3
Technique. I'ma come and take what's mine.
เนี่ยเรามีแต่ของเก่าอ่ะ มีแต่ของเก่าอ่ะต้องโชว์ของเก่าอ่ะ พิมพ์ไปดิมีแต่ของเก่ามีแต่ของเก่าๆมีแต่ของเก่าๆแม่บอกไปหน่อยละกันมีแต่ของเก่าๆไม่มีของใหม่แฮะพิมพ์ไปดิไม่มีของใหม่แฮะไม่มีของใหม่แฮะ มีสาวมาให้หัวใจว่ะเฮ้ยมีสาวมาให้หัวใจอ่ะ โอ้โห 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 เอาผมเป็นแฟนหน่อยแฮะหือนี่เอาผมเป็นแฟนหน่อยแฮะ แม่ GM จีบสาวอันนี้ก็ไม่เอานะอันนี้ก็ไม่เอานะจริง พูดตามตรงอันนี้ก็ไม่เอานะ โอ้โหมันล่อซื้อเขาอันนี้ก็ไม่เอานะจริงๆแต่ว่าเขาเป็นคนเข้าหาผมเองนะช่วยไม่ได้นะฮะเขามาให้หัวใจผมเองแล้วแบบผมหวั่นไหวง่ายด้วยนี่สิ ฮะ ผมโสดฮะ ผมโสดฮะ ผมโสดฮะจัดไปผมโสดฮะ ผมโสดฮะ <laughs> โอ้โหสาวลุมล้อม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 โอ้โหสาวลุมล้อมโอ้โหหวั่นไหวหวั่นไหวหวั่นไหวฮะหวั่นไหวฮะเอาขำใหญ่ขำใหญ่โอ้ดูสาวลุมล้อมดูสาวลุมล้อมโอ้ท็อปรับไม่ได้ ปากไปอีกหนึ่งทีโอ้โห นี่ถ่ายไปหนึ่งทีรัวๆขออีกขออีกขออีกรัวๆขออีกรัวๆแม่ ปักธงจนสาวแบบมาให้หัวใจอ่ะ เฮ้ยขออีกรัวๆถ่ายดี ตึงตึงโอ้โหชอบใจ บายอ ตอนนี้กำลังบ้ายอเอาอีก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  เอาอีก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 เรื่อยๆเยอะๆขอเรื่อยๆโอ้โหโอ้โหสาวแดนสาวแดนต่อหน้าต่อตาสาวแดนบอกเลยตอนนี้สาวแดนนี่แอคแอคฮะแอคฮะ ขออีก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 พิมพ์ไปพิมพ์ไปทุกคนผมกำลังบ้ายอตอนนี้ผมกำลังบ้ายอจริงขออีกขออีกอันนี้ผัวเขาปะเนี่ย <laughs> อันนี้ผัวเขาปะเนี่ยเบิ่มเบิ่มแบะเบิ่มเบิ่ม ขึ้นลือขึ้นลือ น้องเขาชื่ออะไรอ่ะ คุณหญิงไอ้คุณหญิงนี่มันจ้าเฮ้ย เอาอีกเฮ้ยเอาอีก เอาอีกเอาอีกหือเอาอีกบอกเลยเอาอีกเอาอีกกำลังบ้ายอแต่นี้กำลังบ้ายอเอาอีก เอามาจัดมาเบิ่มเบิ่มขอเบิ่มเบิ่ม ขอแบบเบิ่มเบิ่มพิมพ์ไป ขอแบบเบิ่ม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 ขอแบบเบิ่มเบิ่มโอ้โห ขอแบบเบิ่มเบิ่มฮะขอแบบเบิ่มเบิ่ม รัวๆมารัวๆมา รัวๆมา รัวๆมารัวๆมา คนดังไหมคะโอ้โห ไม่ดังแฮะไม่ดังเอามารัวๆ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 เลยรัวๆเลยหนูรัวๆเลยหนู หัวใจหัวใจเอ้ยรัวๆเลยหนูหัวใจอ่ะเอาพิมพ์ไม่ได้เฉยทุกคนโอ้โห พิมพ์ใหม่พิมพ์ใหม่ ขอใจรัวๆอะไรกันครับเนี่ยขอใจรัวๆไปดิขอใจรัวๆไอ้จะมาจะเฮ้อเอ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 อโอ้โหชอบใจใหญ่เลยกูดิโอ้โหไปทุกคนผมว่าเปลี่ยนห้องดีกว่านะครับผมแหม่ปักธงจนสาวแบบให้หัวใจรัวๆโอ้โห คิดถูกแล้วนะฮะที่กลับมาในวงการ Free Fire นั่นเนี่ยโอ้โห ไปทุกคนเราเปลี่ยนห้องดีกว่านะครับผมไป let's go ครับผมฮัลโหลทุกคนตอนนี้ครับผมก็มาอยู่ในโซนแล้วนะฮะโอ้โหแหมมีคนสนใจผมอีกแล้วนะครับผม อะไรกันครับเนี่ยมันสนใจชื่อหรือว่าชุดวะน่าจะชุดมากกว่านะทุกคนผมดูทรงแล้วเฮ้ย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  ไอสองคนนี้มันตึงแน่นอนนะดูดิดูดิเฮ้ยมันชื่ออะไรเนี่ย ดิวยี่ซึนนะฮะแล้วชุดดำตัวนี้ล่ะชื่ออะไรอ่ะมาด้วยกันแน่เลยนะฮะแต่งตัวเหมือนกันเป๊ะนะฮะเป๊ะบอกเลยเป๊ะ เราต้องแบบแอคแบบโชว์แบบโชว์สาวมันหน่อยละกันปะ แอคโชว์สาวมันหน่อยละกันปะ เฮ้ยกดหัวใจยิ้มไปหนึ่งดอกเฟี้ยวๆไอเรามันตึงไงโอ้โห ชุดก็ตึงชื่อก็ตึงตึงทุกอย่างอ่ะด้านล่างก็ตึงบอกเลยตึงเปี้ยตึงเปี้ยนะฮะ เฮ้ยแอคโชว์แบบคนยืนดูเราต้องแอคแน่แอคหน่อยแอคหน่อย หัวขาวคนนี้ชื่ออะไรอ่ะเอ็กหัวแคนโอ้โหเฮ้ยคนมันแบบแอบแบบว่ามองเราอยู่เยอะนะเอ้ยมันแอบมองเราอยู่เยอะนะแบบแอบมองเธออยู่นะจ๊ะไม่รู้บ้างเลยอะไรอย่างนี้นะทุกคนเอ้ยเฮ้ยเอาเรื่องห้องนี้เอาเรื่องแล้วก็นี่กดไปอีกทีนึงบึ้มบึ้มไปบึ้มบึ้ม ด้านหลังมันด่ากันทำไมวะเนี่ย มันด่ากันยับเลยเนี่ยทุกคนด้านหลังมันด่าอะไรของมันก็ไม่รู้นะทุกคน ปล่อยไปปล่อยไปปล่อยไปนะฮะไม่ด่าเราก็ดีแล้วนะฮะแอคหลายโอ้ธรรมดาพี่น้องเอ้ยพิมพ์มาดิ ธรรมดา เอ้ยนี่คำยอดฮิตของเราธรรมดา บอกเลยธรรมดาธรรมดา แอคไปแอคอีกฮะแอคอีกฮะแอคอีกแอคอีกเอ้ย แอคอีกฮะแอคอีกฮะโอ้โหเรามันแบบมีแต่ของแบบ ตึงๆอะเนาะแบบทั้งตัวนี่เป็นแสนนะบอกเลยไม่แอคนี่โอ้โหไม่แอคไม่ได้นะทุกคนบอกก่อนจริงหมดไปเยอะฮะหมดไปเยอะต้องแอคฮะใช้ให้คุ้มใช้ให้คุ้มนะฮะบอกเลยเฮ้ยทุกคนเรามาแบบปักธงแถวๆนี้ละกันนะครับผมอยากแอคอยากแอคอยากโดนด่านะฮะอยากโดนด่าอยากโดนด่าตอนนี้แบบ หิวตีนนะฮะหิวตีนแล้วไอ้ด้านบนนั้นมันขึ้นไปยังไงวะน่ะมาทุกคนเราปักธงตรงนี้เลยละกันนะครับผมคนเยอะดีนะฮะชอบแบบหิวแสงอะไรอย่างงี้นะทุกคนมา1 2 3
空のバカ。
เฮ้ยจัดไปหนึ่งทีอยากได้ปักธงแคนแต่แบบพอดีไม่ได้ลงอ่ะเนาะแบบไม่ได้ลงอะไรเงี้ย แบบไม่ได้ลงปักธงแคนอ่ะเสียดายอ่ะเสียดายจัดเลยอ่ะเอ้ยมีคนตบมือให้อ่ะมันกวนตีนกูบ่นี่ <laughs> บอกเลย บางนัดขี้แตกนะฮะคนบ้าหลายชื่อโหบอกตัวเองขี้แตก ตึงบอกเลยตึงไอ้นี่มันชอบใจใหญ่อ่ะย่อมันหน่อยละกันย่อมันหน่อยละกัน อุ้ยตรงนู้นบอกว่าสาวแบบบอกว่าขอถ่ายคลิปหน่อยโอ้โห สาวบอกขอถ่ายคลิปหน่อยไอ้เราก็แบบ โอ้ใจดีอยู่เนาะสังคมทุยสังคมเกมดีเนอะอะไรอ่ะ ดีดีดีเออดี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 พิมพ์ไปก่อนแล้วกันดีดีดีกูโดนด่ามาตลอดชีวิตเนี่ย EP นี้เนี่ยกูเพิ่งไม่โดนด่าเนี่ยยังไม่เจอใครด่าเลยเนี่ย <laughs> จริงบอกเลยดีจริงเพิ่งมาดีเนี่ยชุดน่ารักอุ้ย เฮ้ยสายฟรีอยู่ไม่ได้เอ้า อะไรวะตัดเพราะอะไรเนี่ย ผมน่ารักกว่าเอ้ยจัดไป เอ้ยเลือกเล่นเอ้า อะไรของมันวะ มันตัดเพราะอะไรของมันเนี่ย อะไรวะ โอ้มเย็ดเย็ดอันนี้มันมาแอคใส่มันมาแอคใส่วะเออปะจ๊ะเฮ้เอ้ย ผมมันเอาเรื่องอยู่ละเนี่ยผมมันเอาเรื่องอยู่ละมุงกันทั้งห้องอ่ะอึ้งกันทั้งห้องอ่ะบอกเลยสังคมเอฟดีเกินโอ้โหดีอยู่แล้วไอ้น้องพิมพ์ไปดิดีอยู่แล้วไอ้น้องเออดีอยู่แล้วไอ้น้อง ธรรมดาบอกเลย คนหล่ออยู่ง่ายบอกเลย พิมพ์ไปดิ คนหล่อ อย่างพี่สบาย คนหล่ออย่างพี่สบาย <laughs> โอ้โหมันแอคยับอ่ะมันแอคกันยับเลยอ่ะดูดิมันแอคกันยับเลยอ่ะบึ้มโอ้โหดูดิคนแบบมุงเต็มห้องเลยอ่ะ โอ้โหแอคถ่ายแรงเย็ดเย็ดมันแอคว่ะไอตัวนี้มันแอคว่ะอ่ะเราเอากันบ้างอ่ะจัดไปบึ้มบึ้มเออโดนแอคใส่อย่างนี้เออจัดไป บึ้มบึ้มเออ ถ่ายหล่อสู้รวยไม่ได้เย็ดเค โอ้โหโอ้โห เจ็บจี๊ด เจ็บจี๊ดฮะเจ็บจี๊ดเจ็บจี๊ด อยากโดน GM แบนฮะอะไรนะขออีกทีขออีกทีอะไรนะมันอยากโดนเลยนะขออีกทีชัดๆเออขออีกทีชัดๆขอชัดๆอีกหนึ่งดอก ขอชัดๆอีกหนึ่งดอกขอชัดๆอีกหนึ่งดอกดิ ชัดๆชัดๆอยากได้แบบชัดๆนี่ถ่ายแรงไปรัวๆถ่ายแรงไปรัวๆเออจะเฮ้อ เออ จัดไปรัวๆมันอยากโดน GM แบนจัดไป หยอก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  <laughs> โอ้โหแอคยับบอกเลยแอคยับฮะแอคยับฮะนี่ถ่ายใส่หน้ามันไปรัวๆ <laughs> มันชื่ออะไรเนี่ย เอ็กหัวแคนเหรอธงกูเองไงนุ่นก็บอกโอ้โหมันมาเคมธงผมเฉยครับทุกคนมันมั่วจัดเลยตอนเนี้ยโอ้โหแบบ คนแบบอึ้งกันทั้งห้องอ่ะอยากโดนแบนอะไรเงี้ยเออ เบิ่มเบิ่มคือลือมันไม่ต้องมาขำ <laughs> โอ้โหห้องนี้มั่วจัดครับทุกคนผมว่าเดี๋ยวเราเปลี่ยนห้องดีกว่านะครับไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับผมห้องนี้โอ้โหมันมั่วจัดเลยนะครับทุกคนไปทุกคนผมว่าเดี๋ยวเราเปลี่ยนห้องดีกว่านะครับผม let's go ครับผมทุกคนเปลี่ยนห้องกัน ปิ้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้ครับเราก็มาอยู่ในโซนแล้วนะครับผมห้องนี้บอกเลยมีคนมุงผมเต็มเลยนะฮะอะไรกันครับเนี่ยโอ้โห มีน้องบอกว่าหวัดดีกระต่ายด้วยเฮ้ยเราแกล้งหวัดดีน้องไปดิ ดีแฮะดีแฮะ ส่งไปเลยแล้วกันนะครับทุกคนดีแฮะเอ้า ส่งไม่ติดเฉยอีหยังวะ เฮ้ยมันเนียนเหรอวะเฮ้ย GM จอร์ดหมู่7นี่มันเนียนเหรอวะผมไม่รู้นะแล้วขอแครอทหน่อย อันนี้กระต่ายกินเนื้อนะฮะ อันนี้กระต่าย กินเนื้ออ่ะพิมพ์ไป อันนี้กระต่ายกินเนื้อฮะบอกกินคนเด้อเอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวบอกกินผักเด้อแม่พอดีแบบผมมันเนียนเกินไงแบบเนียนเกินอะไรเงี้ยแบบกดท่าใหม่หน่อยละกันแอคหน่อยแอคหน่อยแอคคนเดียวนี่แหละคนอื่นเขาไม่แอคเราแอคนะฮะบอกเลยอยากโดนด่าบอกเลยไม่ได้แบบโดนด่าในโซนมานานมากแล้วอ่ะพอดีว่าห่างหายจากวงการ free fire ไปพักใหญ่แล้วนะทุกคนเพิ่งกลับมานี่อยากโดนด่าเลยฮะ หยอกหยอกหยอกเล่นหยอกเล่นนี่ชุดกระต่ายก็ต้องแบบท่ากระต่ายบินสิวะน้องสาวคนนี้ชื่ออะไรอ่ะ H2S3M 7W6M6P อหย่างวะ ชื่อแบบอ่านโคตรยากเลยเอ้ยตรงนี้เขาแอคว่ะเอ้ยตรงนี้เขาแอคแอคว่ะแอคว่ะเย็ดเย็ดเย็ดเอาเรื่องตึงตึงตึงนี่เรากดแต่ท่าใหม่ๆไปหนึ่งที ผมอยากแบบได้สัก12ท่าอะไรเงี้ย พ่อหนุ่มหัวขาวมาหาวะ11มาเย็ดเค เฮ้ยพิมพ์ไปดิผมกาก ผมกากครับพี่ ผมกากครับพี่พิมพ์ไปก่อนละกัน โอ้โหมาจู่ๆมาท้า11เฉยไอเราก็แบบไม่ค่อยทันตั้งตัวเนี่ย อะไรนี่อะไรเนี่ยพ่อหนุ่มหัวขาวมันยังไม่หยุดนะชื่ออะไรเนี่ยโนวิกโนวิกเหรอ ชื่อตึงนะชื่อแบบเท่อยู่นะชื่อแบบเอาเรื่องอยู่นะแอคแอคฮะกากไม่เป็นไรโอ้โห ผมซีเรียส แพ้แล้วหัวร้อน แพ้แล้วหัวร้อนอ่ะพิมพ์ไปก่อนละกันเอ้า อะไรนี่เกมดีคุณภาพดีพิมพ์ไม่ติดแฮะ อะไรของมันวะเนี่ยท้อเลยท้อเลย ท้อเลยจริงบอกเลยท้อท้อจริงท้อจริงกลับมาเล่น Free Fire นี่ไม่ใช่ดิกลับมาเข้าโซนนี่โอ้โห EP แรกก็ท้อเลยโก ตูม ผมอยากได้ท่าเนี้ยผมไม่มีปะเนี่ยไอ้ท่าหัวใจเนี่ยอยากได้น่ารักอะ อะไรเนี่ยใครมาชวนไปต่อยเนี่ยอะไรก็ไม่รู้เนี่ยทุกคนมีแต่ของแปลกๆนะฮะเข้าโซนมาเจอแต่อะไรก็ไม่รู้นะฮะนี่อ่ะแอคไปแอคไปบึ้มบึ้มโอ้โหฝั่งนู้นด่ากันเลยทุกคนโอ้โหสามสามไปกากว่าสั้นโอ้โห รายกาดรายกาดรายกาดทุกคนเฮ้ยทุกคนเดี๋ยวเรามาปักธงตรงนี้เลยละกันนะครับผมแหมเพื่อความหล่อเท่นะฮะไม่ได้ปักธงในโซนนานแล้วทุกคนขอรันวงการหน่อยละกันนะครับผมมาครับ1 2 3
AMA. I'm sick of drama. I'm sick of drama. I'm sick of
อือหือตึงเลยบอกเลยโอ้โหดูชื่อเจมส์จอห์นหมู่7โอ้โห ชื่อแบบอย่างเอา แล้วแบบอยู่แคนเนียนด้วยไงประเด็นแบบมันเนียนด้วยไงแคนอ่ะแบบแคนมันเนียนด้วยไงประเด็นคือแบบโคตรเนียนอ่ะ EP เนี้ยอยากโดนด่าอยากโดนด่าจริงๆอยากโดนด่าเอ้ยทุยนะฮะนี่แอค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 หน่อยแอคหน่อยอือหืออือหือตึงตึงบอกเลยตึงตึงกูตึง ตึงจัดบอกเลยตึงจัด เอ้ามันมายอดมันก็ไปอย่างวะไอหัวขาวคนนี้มันก็จ้องผมเนี่ยมันเดินอะไรเนี่ยมัน add เพื่อนผมเนี่ยตัวเนี้ยมัน add เพื่อนผมอ่ะอยากรับเพื่อนอยู่นะแต่แบบ ผมก็ไม่ค่อยอยากรับสักเท่าไหร่อ่ะอืออุ้ยโอ้โหมันไม่ขึ้นแรงแกนอ่ะผมท้อเลยว่ะ จริงผมท้อจริงว่ะโอ้โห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 มันวางอะไรของมันวะเนี่ยอ่ะปักธงไปอีกหนึ่งดอก ตูมเอ้า โอ้โห ไอตัวนั้นสงสัยแบบไม่อยากให้ผมปักธงนะฮะทุกคน ขอแอคเท่ๆแอคเท่ๆแอคเท่ๆเอ้ยปักอ่ะจัดไปจัดไป เออหือ ย่อย่ออ่ะย่อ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 เจมันแอคว่ะแอคว่ะแอคยับว่ะแอคยัดว่ะ โอ้โหแอคจัดแอคจัดแต่ละคนแอคจัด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 อือหือมันตึงไงตึงแบบตึงเหลือเกินอ่ะอันนี้ถ่ายแรงไปหนึ่งดอกเฟี้ยวๆอือหือห้องนี้แบบขออยู่นานๆหน่อยมีแต่คนแบบ ตึงตึงฝั่งนู้นบอกว่าขายดีครับ300ว่าสั้นนะ ไอตัวนี้มันไม่อยากให้ผมแบบปักธงจริงนะนี่ดูทรงนะนี่จริงบอกเลยไม่อยากให้ปักธงนะนี่ จริงทรงนั้นแบบไม่อยากให้ปักธงนะนี่ ดูมันเล่นทุกคนดูมันเล่นไปทุกคนผมว่าเดี๋ยวเราเนี่ยให้เปลี่ยนห้องดีกว่านะห้องนี้ดูทรงแล้วไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับผมไอตัวนั้นมันก็แบบมันขวางหูขวางตาผมซะเหลือเกินนะฮะทุกคนไปทุกคนเดี๋ยวเราปักธงอีกหนึ่งดอกแล้วก็ เปลี่ยนห้องกันดีกว่านะครับผมอือตึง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 อือตึงตึงมันตึงจริงนะผมเนี่ยจริงบอกเลยแบบโคตรตึงอ่ะแบบโคตรตึงอ่ะตึงจัดนะฮะทุกคนไปทุกคนผมว่าเราเปลี่ยนห้องดีกว่านะครับห้องนี้ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับผมไปทุกคนเปลี่ยนห้องกันดีกว่านะครับ let's go ครับผม ปิ้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้ครับมาอยู่ในโซนแล้วนะครับผมห้องนี้โอ้โหมีคนมาย่อยับเลยว่ะเฮ้ยทำไมคนแบบมันดูสนใจผมจังวะเนี่ย เฮ้ยมันดูสนใจผมจากชื่อหรือว่าชุดน้องต่ายวะเนี่ยทุกคนไม่รู้เลยว่ะ อะไรวะเนี่ย โอ้โหดูดิรับแอดหน่อยโอ้โห เฮ้ยโอ้โหผมก็อยากรับนะแต่แบบผมไม่อยากรับคนมั่วตอนเนี้ย เพื่อนในเกมผมมี8คนนะฮะมีแต่คนรู้จักนะทุกคนรับมั่วไม่ได้นะตอนนี้จริงบอกเลยรับมั่วไม่ได้นะฮะอ่ะแอคหน่อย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 ไอ้นนบอกเดาะเดาะอะไรวะเดาะเดาะ อย่างวะหัวใจผมเดาะแม่จำเพาะมันเดาะตรงหัวใจ แอคฮะแอคฮะ เจ้าว่าจังได ว่าจังได จัดไปเฟี้ยวๆว่าจังไดไปเลยละกันคนบ้านไดนี่เอ๊ะเจ้าคนบ้านไดเนี่ยมันชื่ออะไรเนี่ย ไมโลวัดดาวเชียดเคโอ้โห ตัวพี่นี่ลายทั้งตัวบ่เนี่ยอยู่วัดดาวนี่วัดดาวนี่ ตึงนะเนี่ยหัวขาว ข้าอยากดังใน TikTok ฮะ พิมพ์ไปดิ ข้าบ่เล่น ทีที ข้าบ่เล่นทีที จัดไปตึงๆเลย ก็บ่เล่นนะเนาะ จะโกหกมันทำไมวะไอผมไม่ได้เล่นจริงนะผมมีนะแต่ว่าผมไม่เล่นนะอ่านไม่ทันพิมพ์ไปดิไม่ได้เล่น ไม่ได้เล่น ทีที จัดไป ฉันบ่ได้เล่นเด้อมาทุกคนเราปักธงแอคเลยละกันนะครับผมมาครับ1 2 3
I'm just tryna ball while you blowing on my phone. Yeah, I'm doing me.
และคือมันใช้ผมไปเล่นเฉยโอ้โห เอ้ยพิมพ์ไปดิ พอดีไม่อยากดัง แบบเรามันไม่อยากดังอะนะเราแบบไม่ใช่คนหิวแสงอะไรเงี้ยโซไม่เห็นชื่อนะ มันอะไรเนี่ยมันก็อะไรเนี่ยมันเห็นได้ไงเนี่ยงง เห็นอะไรก่อนเห็นอะไรก่อนลูกเห็นอะไรก่อนลูกเอ้ยเห็นอะไรก่อนลูก งงมันเหมือนกันนะมันพิมพ์ผมไม่ค่อยเข้าใจนะทุกคนพูดตามตรงนะฮะ มันพิมพ์มาอะไรยังไงก็ไม่ค่อยจะรู้นะครับผม โอ้โหมันเบิ่มเบิ่มจริงๆว่ะ โอ้โห ตึงผมมีแม่คนเดียวเอ้า ขอเป็นพ่อเลี้ยง ขอเป็นพ่อเลี้ยงแล้วกันถ้างั้น <laughs> กูโดนด่าแน่เลย กูโดนด่าแน่เลยอะ พิมพ์ไปได้หยอกเล่นหยอกเล่นหยอกเล่น หยอกเล่น เอามันบอกว่าได้เฉยเอางั้นก็ได้นะงั้นก็ได้นะลูกโอเคงั้นได้ลูกพิมพ์ไป งั้นได้เลยลูกพ่อ งั้นได้เลยลูกพ่อนี่จัดไปเฟี้ยวๆ เนี่ยจัดไป love you นะจ๊ะจุ๊บจุ๊บ โอ้โหพิมพ์ไปดิ love you นะจ๊ะ จุ๊บจุ๊บเอ้ยของจริงแหม่ออกแนวใจเกเรซะแล้วโอ้โหแหม่กลับมารันวงการได้ไม่กี่วันนะฮะกลับมาใจเกเรซะแล้วผมนี่ตูม แล้วก็ถ่าแรงไปหนึ่งดอก อือหือเติงเติงบอกเลยเติงเติง โอ้โหคนมุงเต็มเลยอ่ะดูดิคนแบบมุงเต็มเลยอ่ะ อะไรกันครับเนี่ย โอ้โหผมท้อว่ะ ไอตัวนี้เอ้ามันใครวะนี่เอ้าไอ้ลูกผมไปไหนแล้วทุกคน <laughs> ลูกผมหายแล้วลูกเลี้ยงผมหายแล้ววะ โอ้โหมันน้อยใจแล้วมั้งเนี่ยมันน้อยใจแล้วจริงๆอ่ะพูดตามตรงเลยปักปักปักตูม อีกหนึ่งทีแล้วก็ จัดไปตึงๆหล่อเท่บอกเลยหล่อเท่จริงหล่อเท่จริงหล่อเท่จริงไม่ได้ปักธงนานนี่มันหล่อเท่ เบิ่ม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 คือลือคือลืออึ้งกันทั้งห้องอะบอกเลยอึ้งกันทั้งห้องอะเอ้ยปักไปรัวๆปักไปรัวๆเอ้ยทำไม่ใช่สิถ่ายแรงไปรัวๆเอ้ย yes k แอคว่ะด้านหน้าแอคด้วยโอ้โหอย่างตึงฮะทุกคนโอเคทุกคนก็นะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมถ้าชอบครับก็อย่าลืมกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับผมขอบคุณครับและก็ครับสำหรับคลิปนี้พี่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับและก็สำหรับคลิปหน้าครับอยากให้พี่ทำคลิปแนวไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวพี่จัดให้นะครับทุกคนและก็ครับสำหรับคลิปนี้ครับบ๊ายบายครับทุกคนรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบาย ปิ้วรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบาย ปิ้ว